รอด้วย
เฮ้ย
รอด้วย
มันขับเครื่องบิน มันขับเครื่องบินทุกคน
เอาเป็นจะมาชนหนูดูแอบอยู่
เราชนพี่มุก อาเบนคือเทพเจ้าสายฟ้าดูดิ เห็นเนี่ยเฮ้ยเอ้าเทพเจ้าสายฟ้าเทพเจ้าสายฟ้ากิ้งทุกคนพูดยังไม่ทันขาดคำต้องวิ่งอุ้ยเอานั่น
โอ้ย โอ้โห
เทพเจ้าสายฟ้าตายคาสายฟ้าเฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่น
ออกแล้ว
ขึ้นกระเช้าขึ้นกระเช้า
ออกแล้วนะสิ
น้องเหมือนฝันชาแนล
โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมเอาชีวิตรอดในภัยพิบัติต่างๆนะเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กับพี่มุกอีกแล้วนะครับ พี่มุกอยู่ไหน เราเจอกันในด่านอะไรเนี่ยทุกคน
หนู จะ
เราต้องเอาตัวรอดต้องฝันมาป่วนนะครับทุกคน
ช่วยด้วย
อันนี้ด่านนี้มันไฟไหม้หรือเปล่าพี่มุก ภัยพิบัติกำลังใกล้เข้ามา
โอ้
มันเป็นภัยพิบัติอะไรครับเนี่ย
น้ำท่วมมั้งคะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เราต้องอยู่ที่สูงไว้
ใช่ แย่มาแล้วฝนตกน้ำท่วมแน่เลย
น้ำท่วมฉับพลัน เร็วเข้าไปที่สูงทุกคน เราสูงได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้เอาไปดูดิดูอยู่หลังคา
เฮ้ยขึ้นไปไงอะ พี่มุกขึ้นไปไงอะ
มันมีบันไดให้ขึ้นอยู่
เอาละครับผมเราจะโดนน้ำท่วมตายหรือเปล่า
เป็นเวลา 47 วินะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราไม่ตายเราจะรอด
เรามาลุ้นกันดีกว่าทุกคนว่าเราจะรอดอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆมีใครพูดอะไร Hello Hello my fans
ให้เราหมายถึง
Hello
เดี๋ยวเรามา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเรียบร้อย
โอ้ เป็นตุยแล้ว
อเบนไม่รอดนะทุกคนน้ำมันท่วมขึ้นมาสูงเกินไปเฮ้ยเรากำลังจะจมน้ำ
ตอนนี้เขาทุกคนหนูยังรอดอยู่
พี่มูขึ้นไปบนหลังคายังไงครับผม
เราจะต้องกระโดดเกาะหัวคนแถวนี้นะคะ
เรามาฟังทุงทุงชาวล่า
9 8 7 6 5 4 3 2 1 คน
ไม่เป็นไร
เรามาทุงทุงชาวล่ากันหรอก
พี่มุกรอด
เฮ้ยทุงทุงซาฮูล่ามาอีกแล้วพี่มุก
นี่
ใครพูดอะไรครับเนี่ย
I love you อะไรดีแหละ เราต้องมาเลือกภัยพิบัติ เอาเป็นเราต้องมาเลือกภัยพิบัติ
เราไม่ต้องเลือกเดี๋ยวมันเด้งเดี๋ยวมันวาร์ปเราไปในแผนที่เลยพี่มุก ฟึบ ขึ้นสูง
อ้าวอ้าวอ้าว แล้วหนูล่ะ
นู่นเลยไปสีแดงๆพี่มุก ไปบนเขาเรียกอะไร เขาเรียก แท่นขุด
ให้หนูขุดเจาะน้ำมัน
เฮ้ยอะไรมาแล้ว
หนูยังไม่ได้ขึ้นเลย
เฮ้ย เอ้าหล่น
เอ้ย
การหลอมรวมของนิวเคลียร์
ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ย มีคนยิงนิวเคลียร์ลงมาทุกคน
โอ้โห ระเบิดดิวะ
เราต้องอยู่ที่ไหน
เราต้องอยู่ที่สูง
เราต้องหาที่กำบังพี่มุก เราต้องหาที่กำบัง เฮ้ยป๊าป๊าจะโดนไหมเนี่ยทุกคน ยิงระเบิดนิวเคลียร์ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ระเบิดทุกคนตายเลย เอาใหม่ เดี๋ยวเรา speedrun ไปด่านใหม่กันเลยทุกคน
เอาไปไม่มีวิญญาณ
น้องหมดฝัน น้องหมดฝันของเรายังไม่ได้เลิกขวดนมนะทุกคนไม่ต้องตกใจน้องฝันอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย กี่ขวบแล้วคะ คิดไม่รู้อายุตัวเองเหรอคะ กี่ขวบแล้ว กี่ขวบแล้วกี่ขวบแล้วยังดูขวดนมอยู่เลย
หนูจริงกว่านมจัง
อ๋อกินขวดนมกล่อง คืออะไร ด่านใหม่มาแล้วพี่มุกอ่ะกินนมไปด้วยดูป๊าป๊าเล่นเกมไปด้วยโอ้โหดูดิทุกคนอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ
ยายจะไปไหน
อย่าไปคุยโทรศัพท์กับมึง3 2 1ไป ด่านใหม่มารอบนี้เราต้องรอด
เราต้องรอด
ไปหอนาฬิกาพี่มุก
พูดอะไรอ่ะ
ไปหอนาฬิกาพี่มุกขึ้นบันไดขึ้นบันได
เราขึ้นไปช้ามาก
ใครเขาพูดอะไรเนี่ย
มันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ของเกมอะ
อะไรครับเนี่ยสุดแค่นี้เหรอ
อ่ะ
ด่านนี้เราต้องรอด พายุทรายเหรอ
ฮะ
ภัยพิบัติอะไรอ่ะเอ้ยนี่ไงป๊าป๊าเจอบันไดแล้วบันไดอยู่ทางออกทางนี้
ใช่
ขึ้นไปเลย
ไม่เพิ่งเห็นเหรอ เฮ้ยจะตก เราต้องเสี่ยงมากเลยนะถ้าเกิดเรากระโดดไปแล้วเราตกขึ้นมา
ทุกคนเจอบันไดอีกแล้วเฮ้ย
อะไรเจออะไรอีกเหรอ
เฮ้ยน้ำท่วมหูยคลื่นยักษ์ทุกคน
ว้า ตกอ่ะ
หูยทำไมภัยพิบัติอันนี้มันโหดจังเพื่อนๆ
โอ้ตกถล่มเลย
เฮ้ยเกือบตายอ๋อมันเป็นภัยพิบัติคลื่นยักษ์พี่มุก
อ้าวอันต่อไปอ่ะ
คลื่นยักษ์คือ มันถล่มแบบกวาดเรียบ
ต่อไปเราจะอยู่กันยังไง
เนี่ย อันนี้คือเราชนะเรารอดแล้วทุกคนตบมือให้ตัวเอง
แล้วก็จะไม่ขึ้นลูกต่อไปอีกอ๋อนี่ไงมาแล้ว
yes นี่เราได้ที่หนึ่ง เรามีเลือดเยอะที่สุด
เอาไปได้ที่หนึ่งเหรอ
คุณมีเครดิตเพียงพอที่จะซื้อไอเทม อ้าวเรามีตังค์300เราซื้ออะไรดีอะครับทุกคน เราซื้ออะไรดีครับ
ตัง300ซื้ออะไรไม่ได้เลย
หนูชอบอันนี้
เราซื้อเครื่องดับเพลิงแล้วกัน ไป
เอาได้เล่นแล้ว
เครื่องดับเพลิงก็คือด่านนี้ด่านไฟไหม้แน่นอนพี่บุ๊ก เบนสามารถได้เลยว่าโรงพยาบาลนี้จะไฟไหม้เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อยู่ข้างนอกดีกว่าอ่ะพี่มุกเข้าไปข้างในเดี๋ยวไอ้เบนรออยู่ข้างนอก
ไอ้หนูอยู่ข้างล่างนี่ก็ได้ ลองดู
ใช่ปะวะ ภัยพิบัติกำลังใกล้เข้ามามาดูกันว่ามันจะใช่ไฟไหม้หรือเปล่านะทุกคน แต่ ป๊าป๊าสังเกตได้เลยว่ามันจะต้องไฟไหม้แน่ๆ โรงพยาบาลเนี้ยทุกคน เฮ้ยฝนตก
ฟ้าผ่าโอ้ย
พายุฟ้าผ่า อยู่ในบ้านหลีกเลี่ยงฟ้าผ่า <laughs> เข้าบ้านดิครับ เฮ้ย
โอ้ my god
โอ้ย
โอ้โห
พายุฟ้าผ่าทุกคนเอ้าทำไมคนเขาตายกันน่ะ
ก็
ทำไมคนเขาตายกันน่ะทุกคน
โดนฟ้าผ่า
อุ้ยอุ้ยบ้านถล่ม
อุ้ยตายแล้วบ้านถล่มน่ากลัวจังเลย
บ้านถล่ม
น่ากลัวจังเลยอ่ะ ว้าว
อ๋อหนูรู้แล้ว บ้านถล่มไง
บ้านถล่มพี่มุกอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่
เดี๋ยวกัน
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยดูเหมือนป๊าป๋าจะรอดอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆแบบนี้
ไม่หนูก็รอด
นี่ไงนี่ไงบอกแล้วอย่าอยู่ข้างใน เฮ้ยอุ้ยเกือบ
อีกก้าวเดียวเท่านั้น หนูว่าหนูรอด
นี่ดูอุ้ยดูเทพเขารออยู่ตรงนี้โอ้โหนายช่างเก่งจริงๆเพื่อนๆนายไม่เข้าไปนะ ป๊าป๊าว่าแล้วว่ามันต้องพังบ้าน15 วิเป็นไงพี่มุกตายยัง
หนูยังไม่ตายหนูยังเลือดเต็มอยู่เลย
ต้องอยู่ในบ้านอยู่เหรอ
ใช่ หนูยังเลือดเต็มอยู่เลย 4 3 2 1 0หมดเวลา
อุ้ยด่านภัยพิบัติด่านนี้สนุกนะทุกคนใช่ไหมลูกสนุกไหม
ใช่
ด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรตื่นเต้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปในด่านต่อไปนะทุกคน
หนู
ปั๊มน้ำมันไฟไหม้
นี่อ่ะชัวร์ภัยพิบัติกำลังใกล้เข้ามา โอ้โหไม่กล้าเข้าไปในปั๊มน้ำมันเลยเฮ้ยมีคนขับรถได้ด้วยพี่มุก้
โอ ย
พี่มุกพี่มุก เดี๋ยวเราขับรถ
ขับยังไงอ่ะ
กันดีกว่า
เอาไปอยู่ไหนอ่ะนี่เหรอ
นี่ไงอาเบนอยู่คนนั่ง
แล้วหนูขับหนูนี่
พี่มุกขับเลย
หนูเหรอ
ขับเลย เฮ้ยเดี๋ยวจอดก่อนอาเบนขอไปนั่งหลังกระบะ เออไปเลยไปเลย ไปเลยหลังกระบะโอกาสรอดสูงอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ
เออ
เรียบร้อยพี่มุกตาย
ไม่ตาย อ้าวตายแล้ว
คำเตือนภัยพิบัติ อะไรภัยพิบัติคืออะไรพี่มุก ภัยพิบัติคือปั๊มระเบิด
ไม่ หนูไม่รู้ ตายแล้ว
ปั๊มระเบิดจริงด้วยพี่มุก นี่ไงอาเบนมีเครื่องดับเพลิงหนึ่งอัน
อุ้ย เอ้าเราไม่เข้าไปแล้วเราก็ไม่ตายอะดิ
นี่ไงไฟไหม้เป็นไง
โอ้
นี่เป็นเครื่องดับเพลิงพี่มุกตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว ตายแต่ไม่เริ่มเกม ก็คือขับรถ
นี่ไง เป็นมีเครื่องดับเพลิงครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงปั๊มน้ำมันไฟไหม้ไม่ต้องเดาก็รู้เพื่อนๆ
ใครอยู่ข้างในนะคะทุกคนไม่รอด รถก็ไม่รอด ตกน้ำก็ไม่รอด
เป็นเซนส์เล่นเกมของอาเบนเองนะอาเบนเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากทุกคน <laughs> ถ้าตามอาเบนมารอดแน่นอนเพื่อนๆ จริง อาเบนมีเซนส์ในการเล่นเกม
ทำไมถึงได้ยินเสียงนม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 8 7 6 5
ต่อไปจะเป็นภัยพิบัติอะไรตื่นเต้นจังเลยครับเพื่อนๆ
เย่เราตาย ซื้อไอเทมดีกว่า
I want view
เงินไม่พอเลย
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ด่านนี้ มาแปลก
น้ำท่วมเหรอ
เป็นขับกระบะเองรอบนี้
อันนี้น้ำท่วมแน่เลยอ่ะ
หนูขับจะไปเอง
เอ้ยแม่เราขับเครื่องบินได้ด้วยรอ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 ด้วย
เฮ้ย
รอด้วย
เฮ้ย
รอด้วย
มันขับเครื่องบิน มันขับเครื่องบินทุกคน มีอีกลำไหม เฮ้ยเขาขับเครื่องบินได้ไงภัยพิบัติฝนกดหาที่พักพิงพี่มุก
ดูอยู่ใต้เครื่องบิน
เราต้องเข้าในโอ้ยเดี๋ยวหลังคาพังเพื่อนๆ
เอาเป็นหนูอยู่ใต้เครื่องบิน
เราต้องอยู่ในรถปะ
หนูอยู่ใต้เครื่องบิน
เราต้องอยู่ในรถเราถึงจะรอด เราต้องอยู่ในรถเราถึงจะรอดทุกคน
เดี๋ยวน้ำก็
หลังคายังพัง มันเป็นฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะทุกคนมันจะกัดกร่อนทุกสิ่งกัดกร่อนทุกอย่าง
ก็คือคล้ายๆฝน น้ำกรดเอาเป็นจะมาชนหนูดูแอบอยู่
เราชนพี่มุก เฮ้ยเรียบร้อยพี่มุกออกแล้ว
ไม่
มีป๋าคนเดียวครับ ที่ไม่โดนฝนทำลาย
เดี๋ยว ไม่ตาย
นี่ไง
เอาไป อย่าแกล้งกันอย่างนี้สิ
เราจะแกล้งพี่มุกกันทุกคน ตุ้ม
หนูได้ทำการติดกาวติดหัวไว้กับเครื่องบินนี้แล้ว
เปิดได้ไหมอ่ะ
เอ้ยอย่าตกน้ำ
เฮ้ยเอารถพัง
จำ
เอ้ยรถโดนกับก่อนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
นี่ไงเราเข้ามาทันครับทุกคน
สุดท้ายก็ต้องมีหนูคนเดียวนะที่หนูรอดในชีวิตนี้
ยัง9 8 7เฮ้ยป๊าป๊าว่าหลบทันเพื่อนๆ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
เฮ้ย อ๋อฝนกรดมันไม่กัดคอนกรีตไงทุกคนคอนกรีตมันไม่สามารถกัดได้เฮ้ย
นี่อ่ะ
อ้าว
ไม่
ชนะอยู่ดีเรารอดอีกแล้วเพื่อนๆ
เอ้ยหนู ทุกคนหนูได้ที่หนึ่ง
yes จริงปะ
จริงหนูได้ที่หนึ่ง
หลบหลังเครื่องบินนะ
ใช่
น้องฝนไปเอาอะไรมาเล่นอีกแล้วครับเนี่ย หนู
กองไฟ
ตะเกียง ทวดพังนะ
ลุงเจมเพิ่งซื้อมา
ยังไม่ได้ชาร์จแบตหมดแน่
เอา
ต่อไป ด่านนี้คือด่านอะไรครับทุกคน
อะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนเดิม เราอย่าขึ้น
นิวเคลียร์นิวเคลียร์
เราห้ามขึ้นไปข้างบนเด็ดขาด
เฮ้ยนิวเคลียร์เราต้องหลบตรงไหนพี่มุก
เราต้องหลบในบ้าน ใช่หนูจำได้มั้ง โอเคหนูได้ที่ปลอดภัยแล้ว
นิวเคลียร์ต้องหลบที่ไหน
เนี่ยหนูหลบหลังเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูนิวเคลียร์ระเบิดก่อน พายุฟ้าผ่า พายุแพ้ฟ้าผ่าอีกแล้ว
อ้าว ไม่เหมือนเดิมหรอ
ไม่เหมือนเดิมมันมาสุ่ม นี่ไงใครอยู่ในบ้านใครอยู่ในบ้านเรียบร้อยหมดอะเอาเป็นบอกให้
ไม่นะ
รอบเนี้ย
หนูยังปลอดภัยดี
Okay.
เรียบร้อยเรียบร้อยใครอยู่ในบ้านเรียบร้อยหมด
เอาเป็นอยู่คนเดียว
เพราะฉะนั้นเราออกมาใช่ไหม
อาเวนคือเทพเจ้าสายฟ้าดูดิ เฮ้ยเอ้าเทพเจ้าสายฟ้าเทพเจ้าสายฟ้ากิ้งทุกคนพูดยังไม่ทันขาดคำต้องวิ่งอุ้ยเอานั่น
โอ้ย โอ้ โห
เทพเจ้าสายฟ้าตายคาสายฟ้าทุกคน
ต้องแม่นขนาดไหนถึงจะโดนฟ้าผ่าลงมาที่หัว
โอ้พระเจ้า
เอ้ยหนูบอกแล้วอยู่ในบ้านก็ปลอดภัย
พี่มุก น่าจะชนะนะทุกคน
เนี่ย
เราไปหาซื้อของก่อนเรามี800แล้ว
ฮะไม่ที่ซื้อของด้วยเหรอเพิ่งรู้เลยเนี่ย
นี่อะไรลูกบอลสีหิมะสีเหลืองเอาไปทำอะไร
ว้าว
ซื้อก่อน เอาไปทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอ้ยวิ่งคืออะไรอะ
นี่อะไร110นี่ไว้เพิ่มเลือดแน่นอน
อะไร
ทาโก้ ซื้อทาโก้ไว้เพิ่มเลือดทุกคน
อ๋อเพิ่มเลือด
เฮ้ยเราสามารถซื้อภัยพิบัติได้นะ
ใช่
ซื้อไปเพื่ออะไรอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ฝนกรดมีอุกกาบาตมีคลื่นยักษ์พายุสายฟ้าแล้วก็พายุด้วยนะทุกคน
10 9 8
เฮ้ยพี่มุกรอด
7 6เรารอดค่ะทุกคน
เย้เย้เย้
พี่มุก
เย้
วิ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เก่งมาก โอเคมา ด่านต่อไป
อะไรดี
อันนี้เป็นด่านสุดท้ายนะพี่มุก
อ่าฮะ
หรือว่าเราจะเอาอีกด่านหนึ่ง
ด่านสุดท้าย
ด่านสุดท้ายนะ
เพราะว่าวันนี้นะคะทุกคนเป็นเวลา 4 ทุ่ม 42 นาทีแล้ว
4 ทุ่มแล้วทุกคนเราเล่นกันมาเนี่ยตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะ
เล่นมา3 ชั่วโมง
ด่านนี้จะเป็นด่านอะไรทุกคน
อะไรดี
สัมผัสได้ว่าต้องขึ้นที่สูง
นี่คือ
ใช่เหรอ เออใช่แหละ
ภัยพิบัติแผ่นดินไหวอยู่ให้ห่างจากโครงสร้าง
โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวครับทุกคนดีป๊าป๊าออกมาทันอุ้ย บ้านพังหมดเลยเพื่อนๆ
ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยด้วย
ลูกบอลสีทองทำอะไรได้อะ อ๋อทาโก้มาเติมเลือด แผ่นดินไหวทุกคนโอ้พระเจ้า
ว่ายน้ำสบายใจเฉย
เรามาดูบ้านพังกันดีกว่าทุกคน
ไม่หนูว่ายน้ำอยู่
เดี๋ยวบ้านก็พัง
ไม่พัง
ไม่พัง ไฟไอรีช่างจักอีกนะ
จริงเหรอลูก เจอ
ได้อย่าตกน้ำขอร้อง
นี่ไงนี่ไง นี่ไงพี่มุกก็ตาย
ไม่ตาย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  อย่าตกน้ำ เฮ้ยทำไมแผ่นดินมันจมอย่างเงี้ย
เฮ้ยแผ่นดินคือไหวนะทุกคนเหมือนวันนั้นอ่ะที่แผ่นดินไหวในกรุงเทพ ก็คือทั้งประเทศไทยก็ไหวนะวันนั้นอ่ะ คือว่ามันน่ากลัวมากนะแผ่นดินไหวทุกคน เราต้องอยู่ใต้โต๊ะเพื่อนๆแล้วเราก็เก็บหัวดีๆนะเวลาเจอแผ่นดินไหว ใช่ใช่แบบนั้นเลย เฮ้ยแบบนั้นเลยค่ะลูก
ต้อง
เหมือนที่หนูเจอที่หนูวิ่งใช่ไหมหนูวิ่งที่โรงเรียนใช่ไหม
สอง โอ้เราผ่านแล้วเฮ้
หนูวิ่งแบบนี้ได้
โอเค
เฮ้ย
ก้มหัวที่
สำหรับวันนี้
เจอ พร้อมก้มหัวที่เกาะเลยหนูวิ่งออกไปบนไดเลย
โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนฝากเพื่อนๆ
พี่ๆน้องๆนะคะกดไลค์กด
ไลค์ช่องน้องเหมือนฝันชาแนลด้วยนะ
บ๊ายบาย
บายฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
หนาว
เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่น
ออกแล้ว
ขึ้นกระเช้าขึ้นกระเช้า
ออกแล้วนะสิโอ้ย
ขึ้นกระเช้าก่อนฟึบ
หนาว
น่าเล่นจังเลยอ่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝันชาแนลด้วยนะครับบ๊ายบาย เฮ้ย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ